กลับมาสู่ช่วงที่2ของพินิจเศรษฐกิจการเมืองกับช่วงของ TDRI นะคะคุณผู้ฟังวันนี้เราตามดูเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นที่ภาคใต้นะคะโดยเฉพาะปีนี้ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาถือว่าเป็นวิกฤตน้ำท่วมที่สร้างความสูญเสียนะคะทั้งชีวิตทรัพย์สินทั้งเศรษฐกิจนะคะปีนี้ต้องบอกว่าหนักมากๆเลยก็ขอส่งกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยทุกท่านให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ให้ได้โดยเร็วด้วยนะคะขณะเดียวกัน วิกฤตน้ำท่วมครั้งนี้ถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญนะคะเราก็มีการพูดถึงเรื่องของปัญหาจากสภาพอากาศโลกร้อนโลกรวนรวมถึงประเทศไทยจะรับมือกับวิกฤตเรื่องของสภาพอากาศแปรปรวนอย่างไรบ้างนะคะวันนี้เราคุยกันเรื่องนี้ค่ะปรับตัวให้รอดในยุคโลกรวนนะคะกับดร.นพรุจ จินดาสมบัติเจริญนักวิชาการนโยบายอุตสาหกรรมของ TDRI ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะดร.นพรุจคะอยากให้วิเคราะห์ให้ฟังหน่อยนะคะว่าต้นเหตุที่ทำให้หาดใหญ่ต้องเผชิญกับวิกฤตน้ำท่วมในครั้งนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมก็ก่อนอื่นเลยอาจจะขอแสดงความเสียใจนะครับกับผู้ประสบภัยทุกท่านนะครับแล้วก็ขอให้ฟื้นกลับมาได้โดยเร็วนะครับแต่ว่าในวันนี้อยากจะมาพูดถึงนะครับเรื่องของต้นเหตุนะครับว่าการที่เกิดน้ำท่วมหนักขนาดนี้เนี่ยจริงๆแล้วที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็เราได้พูดกันถึงไปแล้วนะครับในเรื่องของภาวะโลกรวนนะครับว่าอาจจะได้ยินในสื่อค่อนข้างเยอะในช่วงนี้ว่ามันทำให้เกิดความผิดปกติของการตกของฝน นะครับ ขออธิบายง่ายๆแบบนี้ครับว่าจริงๆแล้วการที่สมัยก่อนเราอาจจะเรียกว่าภาวะโลกร้อนเนาะแต่ว่าในสมัยยุคหลังๆเนี่ยเริ่มจะได้ยินเปลี่ยนเป็นคำว่าภาวะโลกรวนแล้วนะครับเพราะว่าการที่อุณหภูมินี้มันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลต่อเรื่องความร้อนอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วมันส่งผลต่อเรื่องอื่นอีกมากมายนะครับโดยเฉพาะอย่างที่เราพูดคุยกันวันนี้คือเรื่องของความผิดปกติของฝน นะครับซึ่งขออธิบายว่าในเรื่องของอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะอธิบายด้วยกลไกแบบนี้ก็ได้นะครับว่าจริงๆแล้วตัวของอากาศเนี่ย อาจจะเปรียบได้กับเป็นใช้คำว่าเป็นฟองน้ำขนาดใหญ่ก็ได้นะครับซึ่งตัวอากาศเนี่ยหรือตัวฟองน้ำเนี่ยเวลาที่อากาศมันร้อนขึ้นนะครับอุณหภูมิมันสูงขึ้นเนี่ย ตัวฟองน้ำเนี่ยจริงๆแล้วจะสามารถดูดซับความชื้นหรือว่าดูดซับน้ำได้มากขึ้น นะครับซึ่งจากงานวิจัยเนี่ยก็หลักวิทยาศาสตร์เขาพบว่าการที่อุณหภูมิเพิ่มขึ้น1องศาเนี่ยจะทำให้อากาศหรือว่าตัวฟองน้ำเนี่ยอุ้มน้ำได้มากขึ้นถึง 7% เลยนะครับซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับแล้วก็สิ่งนี้เนี่ยเป็นสาเหตุที่ว่าเมื่อเกิดภาวะโลกรวนเนี่ยสุดท้ายแล้วบรรยากาศชั้นบรรยากาศเนี่ยมันจึงมีไอน้ำนะครับมีการอุ้มน้ำที่เพิ่มขึ้น นะครับทีนี้อีกหนึ่งประเด็นนะครับที่อุณหภูมิสูงขึ้นแล้วเนี่ยมันทำให้เกิดอะไรก็คือตัวมหาสมุทรนั่นเองนะครับที่เวลาอุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยทำให้การระเหยของน้ำทะเลเนี่ยก็มีมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับกลายเป็นว่า ตัวของก้อนเมฆนะครับที่ก่อตัวขึ้นเนี่ยก็กลายเป็นว่ามีก้อนเมฆที่ใหญ่ขึ้นนะครับอุ้มน้ำมากขึ้น กลายเป็นว่าเวลาที่ฝนมันตกลงมาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีฝนที่ตกนานขึ้นหรือว่าตกในลักษณะที่รุนแรงมากขึ้นนะครับ ในพักนี้เราอาจจะได้ยินเนาะคำว่า rain bomb นะครับก็คือเป็นการตกของ
ค่ะ
ในจุดเดียวนะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็คือเป็นในเรื่องของความชื้นที่เพิ่มขึ้นนะครับทำให้การตกของฝนที่ยาวขึ้นและหนักขึ้นเนี่ยทำให้ความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมในอนาคตเนี่ยก็จะมีค่อนข้างจะมากขึ้นไปเรื่อยๆในอนาคตครับ
ค่ะอันนี้ก็คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะกับภาวะโลกรวนแล้วก็ที่สำคัญก็คือพอมันทำให้ฝนตกหนักขึ้นนานขึ้นแล้วไปเจอภูมิประเทศอย่างอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่รับน้ำนะคะเป็นแอ่งที่รับน้ำมาจากทุกทิศทางก็เลยมีปัญหาหนักเลยดังนั้นเนี่ยประเทศไทยก็เท่ากับว่าได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่รุนแรงขึ้นทุกปีนะคะเจอน้ำท่วมทางเหนือก็เจอไปแล้วคราวนี้มาหนักที่ทางใต้ดังนั้นเนี่ยโมเดลที่ดีในการรับมือเนี่ยควรจะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมจริงๆพูดถึงเรื่องการจัดการน้ำเนี่ยจริงๆก็มองได้เป็น เหมือนกับว่าการจัดการทั่วไปคล้ายๆกับการจัดการรถยนต์หรือว่าเวลาที่รถติดเลยนะครับก็คือเราสามารถเปรียบเทียบกับเปรียบเทียบน้ำเนี่ย
อืม
เปรียบเทียบเป็นเหมือน รถที่อยู่บนถนนเนาะแล้วก็เราเปรียบเทียบแม่น้ำหรือว่าคูคลองต่างๆเนี่ยเป็นเหมือนถนนได้เลยนะครับก็คือการไหลของน้ำเนี่ยมันก็จะมีทิศทางของเขาเนาะจากอาจจะเป็นจากพื้นที่สูงเพื่อที่จะลงไปสู่ทะเลนะครับทีนี้ปัญหาน้ำท่วมที่เกิดเนี่ยพูดง่ายๆก็คือเหมือนกับว่ามีรถที่ติดหนักเนาะ ถนนมันอาจจะแคบหรือว่ามันอาจจะมีสิ่งกีดขวางเข้ามานะครับสุดท้ายแล้วเนี่ย การบริหารจัดการอย่างยั่งยืนเนี่ยก็คือทำยังไงให้น้ำที่มันไหลเนี่ยสามารถไหลออกไปสู่ทะเลได้ อย่างง่ายดายแล้วก็ไม่ติดขัด นะครับอาจจะขออธิบายที่มาที่ไปในอดีตนิดนึงนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยสภาพภูมิประเทศมันก็เป็นแบบที่เป็นอยู่เนาะมันก็จะมีการไหลของน้ำมีแม่น้ำอยู่นะครับทีนี้ ประเด็นหนึ่งเนี่ยคือเรื่องของการพัฒนาเมืองที่มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะมีการก่อสร้างถนนหนทางมากขึ้น
อืม
ก่อสร้างคอนโดก่อสร้างอพาร์ตเมนต์ที่เป็นการใช้น้ำ ในพื้นที่หรือบริเวณที่จำกัดมากขึ้นทำให้การระบายน้ำนี้มันก็เหมือนกับว่ามีความติดขัดมากขึ้นนะครับต้องมีการบริหารจัดการให้ดีเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยพอไปผนวกกับการที่มีภาวะโลกรวนที่เราพูดถึงกันเนี่ยที่ การตกของฝนเนี่ยมันเพิ่มปริมาณสูงขึ้นหรือว่ามีความรุนแรงมากขึ้นเนี่ยกลายเป็นว่าการบริหารจัดการตรงนี้เนี่ย มัน ตามโครงสร้างในปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะรับไม่ไหว นะครับทีนี้วิธีแก้ของมันเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าเราเข้าใจดีแหละนะครับว่าเรื่องของฝนเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเนาะเราก็ไป ลดปริมาณของฝนได้ยากเหมือนกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราควรจะทำเนี่ยก็คือการบริหารการจราจรของน้ำเหล่านี้แหละนะครับเพื่อที่ว่าทำยังไงให้การไหลของน้ำเนี่ยไม่มากระทบกับการชีวิตความเป็นอยู่ของบ้านเรือนของตัวเมือง นะครับผมอยากจะขอแยกการจัดการเป็น2ส่วนเนาะส่วนที่1ก็คือเรื่องของโครงสร้างนะครับในตัวโครงสร้างเนี่ยเราค่อนข้างที่จะได้เห็นกันหรือว่าได้ยินกันมาหลายเรื่องแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างกำแพงกั้นน้ำเนาะหรือว่าเรื่องของการขุดลอกคูคลองหรือว่าเรื่องของการสร้าง
ค่ะ อืม
แม่น้ำหรือว่าทางไหลของน้ำเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
ไอ้ส่วนนี้เนี่ยก็เป็นส่วนที่จำเป็นนะครับว่าจะต้องมีการวางแผนกันดีๆว่าการทิศทางของน้ำเนี่ยมันควรจะไหลไปอย่างไรนะครับไปทางไหน ในส่วนนี้ก็ภาครัฐก็ค่อนข้างทำได้ค่อนข้างเยอะแล้ว นะครับ
อืมค่ะ
แต่ว่าในอีกส่วนหนึ่งเนาะคือเรื่องของการบริหารจัดการนะครับในเมื่อเราค่อนข้างที่จะ เห็นแพทเทิร์นที่ชัดเจนว่าการตกของฝนที่เพิ่มขึ้นหรือว่าการที่มีน้ำท่วมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยภาครัฐก็ควรจะต้องมาวางแผนแล้วนะครับว่าในอนาคตข้างหน้าถ้าเกิดจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต่อไปเนี่ยควรจะต้องมีการดูว่าการบริหารจัดการบริหารเหตุการณ์ควรจะเป็นยังไงนะครับควรมีการเตรียมพร้อมตั้งแต่ ก่อนที่ฝนจะตก ก่อนที่น้ำจะท่วมนะครับควรที่จะมีการดูในเรื่องของข้อมูลจริงๆจังๆว่าการพยากรณ์ไปข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นสัปดาห์หน้าหรือว่าเดือนหน้าอะไรแบบนี้ควรที่จะเข้าใจว่าปริมาณฝนที่จะตกลงมาเนี่ยมีปริมาณเท่าไหร่นะครับและที่สำคัญคือต้องเข้าใจว่า โครงสร้างในปัจจุบันจะสามารถรับตัวฝนที่ตกในช่วงเวลาที่มีการคาดการณ์หรือพยากรณ์เอาไว้ได้หรือเปล่า นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนของข้อมูลที่จำเป็นมากๆเลยนะครับที่ภาครัฐจะต้องมีการ
อืม
ทำฐานข้อมูลตรงนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะสามารถประเมินได้ด้วยความแม่นยำจริงๆ นะครับ
ค่ะอันนี้ก็คือเรื่องของการจัดการเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือแล้วก็เรื่องของการใช้ข้อมูลเอามาประมวลผลจัดการเตือนภัยให้ทันท่วงทีก่อนที่จะเกิดปัญหาด้วยอันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยนะคะแล้วก็เรื่องของการดูโครงสร้างต่างๆว่าจะสามารถรองรับเรื่องของฝนที่ตกหนักลงมาในช่วงระยะเวลาหนึ่งได้มากน้อยขนาดไหนนะคะทีนี้ในผลกระทบที่เกิดขึ้นค่ะจากสถานการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้เนี่ยแน่นอนนะคะเราเห็นภาพความสูญเสียที่บ้านเรือนของประชาชนนะคะเมืองทั้งเมืองก็ต้องใช้เวลาฟื้นฟูแล้วก็หาดใหญ่เนี่ยเป็นเมืองเศรษฐกิจของภาคใต้มีอุตสาหกรรมหลายอุตสาหกรรมเลยนะคะที่มีหาดใหญ่เป็นศูนย์กลางด้วยนะคะผลกระทบที่เกิดขึ้นกับภาพของภาคเศรษฐกิจนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมจริงๆจากข่าวที่เราได้เห็นกันเนาะในเรื่องของน้ำท่วมในรอบนี้ก็ ส่งผลกระทบแน่นอนแหละกับแทบจะทุกภาคส่วนเลยนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องการดำเนินเศรษฐกิจเนี่ยเราก็ได้เห็นว่าในตัวของโรงงานต่างๆที่อยู่ในพื้นที่สงขลาเนี่ยก็จำเป็นต้องปิดตัวนะครับอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับในส่วนนี้เนี่ยเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยกับที่กระทบต่อภาคการผลิตหรือภาคอุตสาหกรรมโรงงานต่างๆเนี่ยก็จำเป็นคล้ายๆกันว่าจะต้องมีการบริหารจัดการในเรื่องของช่วงที่เกิดเหตุ
ค่ะ อืม
นะครับแต่ว่าวันนี้ผมอยากจะขอพูดถึงอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญมากๆนะครับคือเรื่องของภาคการท่องเที่ยว
ค่ะ
นะครับเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วนะครับเรื่องของภาวะโลกรวนเนี่ยจากที่ได้มีการวิเคราะห์กันมานะครับจากนักวิจัยนักวิชาการต่างประเทศและก็ในประเทศด้วยเนี่ยก็ค่อนข้างพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าภาคส่วนเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากภาวะโลกรวนที่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยเนี่ยก็คือเรื่องของภาคการท่องเที่ยวนะครับจริงๆอีกหนึ่งภาคส่วนคือเรื่องของภาคเกษตรนะครับแต่ว่าวันนี้เราขอพูดถึงภาคการท่องเที่ยวก่อน
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ อืม
จริงๆแล้วจากข้อมูลการวิเคราะห์เนี่ย ในช่วงปี2ปีที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการจัดทำตัวของข้อมูลว่าในประมาณสัก50ประเทศทั่วโลกเนี่ยได้มีการจัดอันดับว่าประเทศไหนนะครับในเรื่องของภาคการท่องเที่ยวเนี่ยที่จะได้รับผลกระทบมากที่สุดจากภาวะโลกรวน นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากว่าจริงๆแล้วประเทศไทยคืออันดับต้นๆหรือจริงๆอันดับหนึ่งเลยนะครับจากเกือบ 50ประเทศทั่วโลกนะครับที่จะได้รับผลกระทบจากภาวะโลกรวน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับทีนี้คำถามคือ ผลกระทบนี้จะเป็นผลกระทบในด้านไหนบ้างนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของน้ำท่วมกันไปแล้ว
ค่ะ
นะครับอีกหนึ่งส่วนที่เชื่อมโยงกันนะครับคือภัยแล้งนั่นเอง
อืม
นะครับในส่วนของภัยแล้งเนี่ยเมื่อกี้เราเล่าว่าในช่วงที่มีการอุ้มน้ำได้มากขึ้นเนาะมีการฝนตกที่รุนแรงขึ้นนะครับแต่จริงๆแล้วในอีก ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือการที่มันอุ้มน้ำมากขึ้นเหมือนกันเนี่ยกลายเป็นว่าช่วงของฝนทิ้งช่วงมันก็เกิดนานขึ้นเช่นกันนะครับซึ่ง การที่ฝนทิ้งช่วงเกิดนานขึ้นก็กลายเป็นว่าโอกาสที่จะเกิดภัยแล้งก็เพิ่มสูงขึ้นด้วยเช่นกันนะครับส่วนนี้คือส่วนที่จะไปเชื่อมกับ ภาคส่วนอื่นๆด้วยเนาะนะครับภัยแล้งก็กระทบต่อเกษตรเหมือนกันนะครับภัยแล้งก็กระทบต่ออุตสาหกรรมเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีเรื่องของการต้องใช้น้ำเนาะ แต่ในส่วนของท่องเที่ยวเนี่ยภัยแล้งนะครับที่ผ่านมาก็เราได้เห็น ข่าวที่น่าตกใจเหมือนกันว่าภัยแล้งนะครับกระทบต่อภาคส่วนการท่องเที่ยวโดยเฉพาะในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เกาะ นะครับก็ได้เห็นกันเมื่อปี2ปีที่แล้วนี่แหละนะครับว่าตัวอย่างเช่นเกาะ PP เนี่ยก็ถึงขั้นต้องโรงแรมขนาดเล็กเนี่ยต้องยกเลิกการจองเลยนะครับเพราะว่าน้ำไม่พอจริงๆ นะครับซึ่งในส่วนนี้ก็ ผลกระทบนี้เนี่ยก็ไปกระทบต่อภาคต่อ ขนาดของธุรกิจที่แตกต่างกันด้วยนะครับ ด้วยความที่ธุรกิจขนาดใหญ่หลายๆที่เนาะก็มีบ่อเก็บน้ำนะครับมีแหล่งน้ำสำรองของตัวเองนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงธุรกิจขนาดเล็กนะครับโฮมสเตย์ต่างๆพวกนี้เนี่ยได้รับผลกระทบเยอะนะครับเพราะว่าแหล่งเก็บน้ำก็ ค่อนมีจำกัดเนาะแล้วก็เรื่องของการซื้อน้ำนะครับจากพื้นที่อื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้มีทรัพยากรในการไปใช้จ่ายในการซื้อน้ำขนาดนั้น
อืม
นะครับ ทีนี้นอกจากเรื่องของน้ำท่วมกับภัยแล้ง นะครับอีก มีด้วยกัน2ผลกระทบนะครับที่กระทบต่อภาคการท่องเที่ยวที่ค่อนข้างเป็นสิ่งที่ต้องมีการวางแผนรับมือนะครับส่วนที่1คือเรื่องของการกัดเซาะชายฝั่งนะครับเราอาจจะได้ยินเรื่องนี้มาสักพักแล้วเหมือนกันเนาะแต่ว่าในความเป็นจริงณปัจจุบันนะครับปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งยังถือว่าเป็นในปัญหาระดับเริ่มต้นอยู่เลย นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็มีการคาดการณ์กันนะครับไปสู่ในอนาคตนะครับจาก
อืม
อาจารย์มหาลัยม.เกษตรนะครับชื่ออาจารย์สมปรารถนาเนี่ยก็ได้มีการทำงานร่วมกันกับผมเองนะครับแล้วก็ได้มีการคาดการณ์ว่าในอนาคตนะครับกลางศตวรรษแล้วก็ไปจนถึงปลายศตวรรษเนี่ย การกัดเซาะชายฝั่งนะครับโดยเฉพาะชายหาดของประเทศไทยเนี่ยซึ่งเป็นที่ต้องการของนักท่องเที่ยวมากๆอยู่แล้วเนี่ย ในอนาคตจะมีหลายชายหาดเลยนะครับที่จะหายไปโดยสิ้นเชิง นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่าตกใจมากนะครับเพราะว่า
อืม
นอกจากจะเป็นผลกระทบต่อการท่องเที่ยวแล้วเนี่ยยังเป็นผลกระทบต่อชาวบ้านที่อยู่ริมชายทะเลหรือว่าริมชายหาดด้วยครับซึ่งจะเป็นผลกระทบหนักเลยที่จำเป็นจะต้องวางแผนกันนะครับ
อืม
นอกจากนี้เรื่องของอุณหภูมินะครับก็มีทั้งเรื่องของความร้อนเนาะความร้อนที่สูงขึ้นเนี่ยก็จะส่งผลกระทบต่อแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่กลางแจ้งนะครับหลังๆเนี่ยช่วงหน้าร้อนของเราเนี่ยโอ้โหถ้าเราอยากจะไป
ค่ะ
สมมุติว่าอยากจะไปสวนสัตว์สักที่นึงเนี่ยโอ้โหก็จะรู้สึกเลยว่ามันร้อนมากเนาะ
อืม
นะครับอันนี้ส่วนนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ จะกระทบแน่ๆแหละนะครับแล้วก็ในอนาคตอุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นอีกกี่องศาก็ว่าไปเนี่ยแน่นอนว่าจะกระทบต่อแหล่งท่องเที่ยวกลางแจ้งเหล่านี้แน่นอน
ค่ะ อืม
นะครับแต่อีกประเด็นนึงอีกมุมนึงนะครับก็คือมุมของความหนาวที่น้อยลงนะครับอันนี้ก็เป็นอีกด้านนึงเหมือนกันตัวอย่างเช่นพื้นที่ภาคเหนือนะครับเราอยากไปภาคเหนือเพราะว่าด้วยความที่อากาศมันเย็นเนาะโดยเฉพาะช่วงนี้ที่ช่วงหน้าหนาวอย่างนี้ที่โอ้โหอุณหภูมิก็ลดลงค่อนข้างมากนะครับอยากจะใส่เสื้อหนาวนะครับ
ค่ะ
ในส่วนนี้เนี่ยก็ ไฮซีซั่นของภาคเหนือก็มีแนวโน้มที่จะลดลง อย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับด้วยภาวะโลกรวนที่เราได้พูดถึงกันนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้เนี่ยกลายเป็นว่าผลกระทบต่างๆเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการวางแผนต่อไปในอนาคตว่าเราจะรับมือกับผลกระทบเหล่านี้อย่างไรครับ
อืม ค่ะแล้วยิ่งโดยเฉพาะผลกระทบที่เกิดขึ้นกับภาคการท่องเที่ยวนะคะซึ่งเป็นอุตสาหกรรมหลักอีกเสาหนึ่งเลยสำหรับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยด้วยนะคะถ้าเกิดว่ามีผลกระทบกับการท่องเที่ยวนี่ก็ย่อมมีผลกระทบต่อเรื่องของการเติบโตของเศรษฐกิจแล้วก็กระทบกับทั้งผู้คนนะคะแล้วก็นักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวด้วยนะคะดังนั้นในการเตรียมรับมือเนี่ยทั้งในระดับนโยบายภาครัฐแล้วก็ในระดับของผู้ประกอบการเองเนี่ยต้องเตรียมรับมือปรับตัวกันยังไงคะ
ครับผมอยากจะอันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยนะครับอยากจะขออธิบายว่าในมิติของภาควิชาการเนาะเขาจะเรียกสิ่งนี้ว่า
ค่ะ
climate adaptation นะครับ adaptation ในที่นี้เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งก้อนนะครับที่แยกกันกับ
อืม
อีกก้อนหนึ่งที่เรียกว่า climate mitigation นะครับอธิบายแบบนี้ว่า เราอาจจะเคยได้ยินกันมาเนาะว่า ภาคเศรษฐกิจนะครับภาคครัวเรือนนะครับทุกคนต้องช่วยกันลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนาะช่วยกันลด คาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศใช่ไหมครับ ในส่วนนี้เนี่ย ส่วนนั้นเนี่ยคือเรียกว่า climate mitigation นะครับหรือการทำยังไงก็ได้ให้การปล่อยก๊าซมันน้อยลงนะครับในอนาคตซึ่งอันนั้นเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่โอเคมีการดำเนินการกันแล้วแหละ นะครับแต่ว่าอยากจะขออธิบายถึงความสำคัญของอีกส่วนหนึ่งที่ผมเรียกว่า climate adaptation เนี่ยก็คือเรื่องของการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหมายความว่าปรับตัวต่อผลกระทบที่เกิดนะครับที่เราได้พูดถึงกันในวันนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเราพูดถึงผลกระทบเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในฝั่งเนี้ยเราจะต้องมาวางแผนกันว่าแล้วเราจะทำยังไงล่ะนะครับเพื่อที่จะรับมือนะครับแล้วก็อยู่ต่อไปกับผลกระทบเหล่านี้นะครับที่มันเกิดขึ้นมาแล้วและจะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตด้วย
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นหลักในเรื่องนี้เนี่ย ในพักหลังๆเราอาจจะได้ยินคำว่าความยืดหยุ่นนะครับหรือว่าภาษาอังกฤษคือ resilience
อืม
นะครับจำเป็นที่จะต้องมีการพัฒนาและเสริมสร้างความยืดหยุ่นเหล่านี้เนี่ยเพื่อที่จะให้ภาคส่วนต่างๆโดยเฉพาะภาคส่วนการท่องเที่ยวเนี่ยสามารถปรับตัวได้แล้วก็อยู่ภายใต้การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้นะครับซึ่งผมอยากจะขอ แบ่งเป็น2ด้านนะครับสำหรับภาคการท่องเที่ยวเนี่ย ด้านที่1นะครับคือเรื่องของการรับมือกับผลกระทบแต่ละตัวนะครับ
อืม
รับมือผลกระทบแต่ละตัวแปลว่าอะไรนะครับวันนี้เราพูดกันถึงน้ำท่วมเนาะ ในผลกระทบของน้ำท่วมนะครับก็จะมีวิธีการจัดการการบริหารการรับมือที่เราได้พูดถึงกันไปเนาะไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานหรือว่าการบริหารเหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า นะครับหรือว่าการทำยังไงให้การ ผังเมืองมันสามารถปรับเปลี่ยนไปเพื่อสอดรับกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้นะครับหรือถ้าพูดถึงเรื่องของ การกัดเซาะชายหาดและชายฝั่งนะครับก็มันก็จะมีวิธีการรูปแบบของการปรับตัวเช่นการเติมทรายในชายฝั่งนะครับหรือว่าเรื่องของการถอยร่นนะครับมีแนวถอยร่นเพื่อให้ สามารถมีกิจกรรมหรือว่ามีการคงอยู่นะครับของ ตัว พื้นที่ต่อไปได้ นะครับในส่วนนี้เนี่ย การรับมือผลกระทบเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีการรับมือที่แตกต่างกันนะครับที่สำคัญที่สุดเลยก็คือผลกระทบในแต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกันด้วยเช่นกันนะครับซึ่งหมายความว่าการที่ผลกระทบไม่เหมือนกันเนี่ย
ค่ะ
แต่ละพื้นที่ต้องทำความเข้าใจแล้วก็มีความรู้ในเรื่องของพื้นที่ของตัวเองและต้องเข้าใจว่าความเสี่ยงและก็ผลกระทบที่จะเกิดในอนาคตเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร นะครับซึ่งส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญมากว่า ภาครัฐจะต้องกระจายนะครับความรู้แล้วก็งบประมาณเนี่ยไปสู่ท้องถิ่นให้ได้นะครับเพื่อให้แต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นที่เนี่ยสามารถประเมินพื้นที่ของตัวเองได้นะครับว่าผลกระทบเหล่านี้จะเกิดขึ้น
ค่ะ
ในระดับไหน นะครับผมยกตัวอย่างแบบนี้ว่าจากการทำงานวิจัยเนี่ย ผมได้ไปลงพื้นที่ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ขนาดพื้นที่ใกล้ๆกันเช่นอำเภอหัวหินกับอำเภอปราณบุรีเนี่ยซึ่งอยู่ห่างกันไม่กี่สิบกิโลเนี่ยยังมีผลกระทบที่แตกต่างกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับที่แต่ละพื้นที่แต่ละท้องถิ่นเนี่ยต้องมีการทำความเข้าใจ
อืม
มีการประเมินผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ
ค่ะอย่างผลศึกษาหัวหินกับปราณนี่น่าสนใจนะคะแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ด้านหนึ่ง ครับ ด้วยความที่อำเภอหัวหินเนาะก็มี การท่องเที่ยวที่ค่อนข้างมีคนกรุงเทพไปเยอะนะครับ
อืมค่ะ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ค่อนข้าง active นะครับ แต่ใน ทางกลับกันเนี่ยฝั่งที่เป็นปราณบุรีเนี่ยมักที่จะมีการท่องเที่ยวที่เหมือนกับว่าเป็นสถานที่พักแรมนะครับหรือว่าเป็นสถานที่ที่คนสูงวัยชาวต่างชาติอยากที่จะไปพูดง่ายคือไปเกษียณอยู่ตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
บริบทของเมืองมันก็แตกต่างกันแล้วนะครับทีนี้
อืม
ในฝั่งของตัวปราณบุรีเนี่ยหรือว่าอำเภอปากน้ำปราณนะครับก็จะมีเรื่องของการกัดเซาะชายหาดที่เกิดขึ้นมาสักพักแล้วนะครับเมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะครับก็มีการที่จำเป็นจะต้องปรับตัวแล้วก็ ทางฝั่งของอำเภอปากน้ำปราณเขาก็มีการสร้างกำแพงเพื่อป้องกันการกัดเซาะแล้วก็ป้องกัน การสูญเสียที่จะเกิดกับถนนนะครับที่อยู่ติดกับริมชายฝั่ง นะครับในส่วนนี้เนี่ยในฝั่งที่เป็นหัวหินนะครับก็มีลักษณะภูมิประเทศที่ไม่เหมือนกันนะครับก็จะมีเรื่องของ ภัยความร้อนนะครับที่จะต้องมาดูว่าแหล่งท่องเที่ยวต่างๆที่อยู่ในหัวหินเนี่ยนักท่องเที่ยวก็อาจจะมาในลักษณะที่ช่วงกลางวันอาจจะไม่อยากที่จะออกไปข้างนอกอะไรแบบนี้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างเลยว่า ขนาดพื้นที่ที่ใกล้ๆกันเนี่ยการรับมือและการปรับตัวการวางแผนก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับ
อืม ค่ะอันนี้ก็คือในจังหวัดเดียวกันนะคะประจวบคีรีขันธ์แค่หัวหินกับปราณก็มีผลกระทบที่แตกต่างกันแล้วก็การรับมือก็ต้องแตกต่างกันด้วยนะคะ
ใช่ครับ ทีนี้ผมเมื่อกี้ผมพูดถึงด้านที่หนึ่งไปเนาะก็คือเรื่องของการรับมือกับผลกระทบแต่ละตัวทีนี้
อ่า ค่ะ
อีกด้านหนึ่งเนี่ยที่จำเป็นต้องทำเลยคือเรื่องของการสร้างจุดขายใหม่นะครับที่เป็นจุดขายที่
ได้ อืม
มีความเสี่ยงต่อภาวะโลกรวนที่ต่ำกว่านะครับยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับก็คือเมื่อกี้เราพูดถึงภัยความร้อนนะครับเราเห็นว่าโอเคแหล่งท่องเที่ยวต่างๆอย่างตัวอย่างเช่นสวนสัตว์เนี่ย ในช่วงหน้าร้อนช่วงเวลากลางวันเนี่ยโอ้โหน่าจะคนที่จะไปนี่ก็ต้องทนร้อนพอสมควรเลยนะครับทีนี้ในเรื่องของการสร้างจุดขายใหม่ๆเนี้ยก็อาจจะเป็นในรูปแบบง่ายๆเช่นการปรับไปสู่การให้บริการตอนกลางคืนนะครับเพื่อที่ทำให้เป็นการหลีกเลี่ยงหรือว่าลดความเสี่ยงที่จะเกิดจากภัยความร้อนเหล่านี้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ภาครัฐจำเป็นจะต้องมา
อืม
ให้ความช่วยเหลือนะครับกับภาคส่วนเศรษฐกิจด้วยนะครับเพราะว่าหลายๆเรื่องเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ว่าทางธุรกิจเขาสามารถทำเองได้เนาะ
อืม
ตัวอย่างเช่นถ้าจะปรับไปสู่ช่วงเวลากลางคืนเนี่ยแน่นอนว่าเรื่องของการจัดการเรื่องของการเดินทางนะครับหรือว่าเรื่องของการบริหารความปลอดภัยเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมาดูในส่วนนี้ด้วยนะครับในช่วงเวลากลางคืน นะครับหรือว่าอีกตัวอย่างหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวที่อาจจะเป็น
อืม
indoor หรือว่าเป็น semi outdoor มากขึ้นนะครับเพื่อรับมือกับความร้อนเหล่านี้นะครับเป็นตัวอย่างที่จริงๆมีอีกเยอะแยะมากมายที่เราจำเป็นจะต้องมาดูกันว่าในแต่ละผลกระทบที่เกิดเนี่ยจะมีอะไรที่สามารถเป็นจุดขายหรือเป็นเสน่ห์ใหม่ๆที่ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเดินทางมาท่องเที่ยวได้ในส่วนของภาครัฐนะครับจำเป็นจะต้องผลักดันนะครับแล้วก็ช่วยเหลือ
อืม
รวมถึงภาคเอกชนด้วยนะครับจะต้องมีการคำนึงถึงแล้วก็วางแผนในเรื่องของการสร้างเสน่ห์แล้วก็จุดขายใหม่ๆนะครับที่มีได้รับผลกระทบหรือว่ามีความเสี่ยงจากภาวะโลกรวนที่อยู่ในระดับที่จำกัด
อืม ค่ะ
นะครับตัวอย่างเช่นนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของภัยความร้อนนะครับว่าการไปเที่ยวสวนสัตว์ในช่วงนี้อาจจะ
ค่ะ
ในช่วงที่เป็นหน้าร้อนอาจจะต้องทนแดดทนร้อนพอสมควร
อืมค่ะ
นะครับในส่วนนี้เนี่ยตัวอย่างง่ายๆเลยคืออาจจะเป็นการปรับรูปแบบการให้บริการไปเป็นช่วงเวลากลางคืนมากขึ้นหรือเปล่านะครับเพื่อที่จะให้เป็นการลดผลกระทบจากภัยความร้อนที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนว่าในส่วนนี้เนี่ยภาครัฐก็จะต้องเข้ามา
ค่ะ อืม
ดูแลช่วยเหลือในส่วนนี้ด้วยนะครับเพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกอย่างภาคธุรกิจจะสามารถทำเองได้เนาะนะครับตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเราจะปรับไปสู่ช่วงเวลากลางคืนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายแล้วมันจะต้องมาดูกันในเรื่องของทั้งเรื่องของการเดินทางนะครับหรือว่าเรื่องของการบริหารเรื่องความปลอดภัย
ค่ะ
ต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะต้องมาบูรณาการกันแล้วก็ทำความเข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องพัฒนาต่อไปในอนาคต
อืมค่ะพอจะเห็นภาพนะคะจากเรื่องของปัญหาสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะเรื่องของภัยพิบัติที่มีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือล่าสุดเนี่ยเราเจอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนี่ยก็ทำให้ตอนนี้คนไทยก็ต้องตระหนักแล้วแหละว่าเรื่องของภัยธรรมชาติเรื่องของโลกร้อนโลกรวนเนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้วก็ต้องเตรียมรับมือกับผลกระทบที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ